ก็ขอให้รับกระเป๋าแล้วรอรับกุญแจและ แม่จอยจะแจ้งว่าใครพักกับใครนะคะ
อ๋อ นี่ไง บ้านสุขสิริเจอแล้วค่ะบ้านทานตะวันสวยๆจ้ะ ภูผาม่านบ้านผาสุข
ขอให้รับกระเป๋าแล้วรอรับกุญแจและ แม่จอยจะแจ้งว่าใครพักกับใครนะคะ ตามความสมัครใจนะคะ <laughs> แต่แจ้งไว้แล้ว
แม่ชี้แจงหน่อยห้องหนึ่งกี่คน
จะมีบ้านพักแบบ คู่ นะคะ ส่งลงไลน์แล้วว่างั้นค่ะ ว่าใครพักกับใครแล้วก็ เย็นนี้ธีมคาวบอยนะคะ มีรางวัลให้ด้วยคนที่แต่งกายสุดเท่สุดเก๋ฝ่ายชายและฝ่ายหญิง แล้วเราก็จะร่วมสนุกกับเกมแล้วรำวงร่วมสังสรรค์กันนะคะ ขอให้มารวมกันในเวลา
8:30
10ไม่เกิน 18 นะคะ ไม่เกิน 18 และก็แจ้งไว้ณที่นี้เราจะเซอร์ไพรส์ผอ.สุชาตินะคะ เราจะ happy birthday ผอ.สุชาติด้วย เอาผอ.สุชาติจะไม่ได้ยินจะอยู่ข้างล่าง <laughs> จะอยู่ข้างล่างนะคะท่านผอ.มีอะไร
ไม่มีนะครับเชิญพวกเราลงได้นะ เตรียมของเลี้ยวนี่ เอาไป มาเดี๋ยวมาหาแหละ มาอยู่กับหมูกับพวกเขามาเอาเมียมานั่งก่อน เอ้า ไปครับเชิญข้างในก่อนครับจะได้ไปดู ยังไงค้างคาวบ่ เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมก็ต้องใส่ทะลุของนะครับ
ห้อง3บ่ ห้องที่3จ้ะ
เก่งเหรอวะ หาค้าขาย ลูกข่อยผู้ใหญ่ปานนี้ก็ยังบ่เอาตัวนี้มาให้ จัดการใส่เสื้อผ้าของ ส้มสีเราก็ได้เราเป็นกำลังเดียวกันแม่นบ่
แม่นจ้ะ มีเจ้ามีพี่แล้วก็มีซองสีแล้วมีผู้วาสนาส่วนผู้นึงเป็นผู้ใดผู้ เอาเป็นผู้นี้บ่ผู้หนึ่ง ผู้อยู่ห้องน้ำเฮาแหม เพิ่นชื่อวาสนาบ่ อืม กำลังจองห้องพักจ้ะ ตอนนี้กำลังมารับกุญแจไปห้องพักนะคะ ดูบรรยากาศชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ คริสต์มาส อยู่ทางนี้จ้าบุษบาแล้วก็ วาสนาวาสันผู้หนึ่ง นั่นบอกผู้ช่วยว่าวาสนา ปะ จ้ะไป ใส่ได้เบอร์ใดก่อนเฮา ได้ห้องใดเฮา
หลังที่ 10จ้า
ได้บ้านหลังที่10
บ้านสุทธิบ้านสุนสิริ10
ไปเดินจ้า
อยู่ไหนไปหาบ้านไปตามหา
ใส่กระเป๋าเจ้าเด้ กระเป๋าเจ้าเด้
เอา
โอ้ยมาไปห้องพักซะก่อนเถอะนายคุณนายเอ้ย
Merry Christmas Merry Christmas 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 ไปของพาเขาอยู่ทางใดบ้าง
ไม่รู้สิ
บ้าน ซื้อว่าบ้านภูบ้านสุนบ้านสุขสิริเด้อของเราไปหาบ้านสุขสิริ
บ้านสุขสิริ
สุขสิริไปไม่ว่าไปหาบ้านสุขสิริทางไหนล่ะบ้าน ไปเดินเดิน
นี่ไง
ตามเดินตามทางเข้าไป
เอาไปทางนี้ค่ะ
ไหนเจ้าออกหน้าไป
ไปเลยจ้ะ ไปเลยจ้ะ
ตามช่างสี
ไปบุษบา เป็นอะไรทางไม่สะดวกเหรอ เป็นจังใดจ้ะ โอ้เพิ่นกำลังสร้าง ป้าดพี่น้องเบิ่งวิวทิวทัศน์สมงามคักแท้ บ้านผาสุข ป้าดสวยจริงๆมื้อแลงเนี่ยเฮาสิพักอยู่นี่พี่น้องทริปเพื่อนเสลภูมิ64เรา จะพักที่นี่นะคะ นี่จ้ะ โอ้ยงามคักนี่พี่น้อง สวยจะสวยมากเลย ตอนนี้เรากำลัง จะไปบ้านพักค่ะ กำลังตามหาบ้านพักอยู่พี่น้อง
แสดงว่าตู้ไฟต้องลงไปอีกติ
เนอะ
เห็นเขาเอาที่นี้ลงไปไหม
อันนี้ใช่ไหมบ้านอะไรนะของเรา
สิริค่ะ
อ๋อนี่ไงบ้านสุขสิริเจอแล้วค่ะบ้าน
20
ลำดับที่10เนาะ
บ้านสุขสิริ
โอ้
โอ้บ้านสวยมากเลย
แม่ป้อมอยู่ตรงข้ามรัดไอ้รัด
แกเปิด
ไหนล่ะครูรัดอยู่ไหน
ใช้ปลาเสี่ยวเจ้าหลังไหน
พุ่นซุ่มหลังหน่อยๆทั้งพุ่นจ้า หลังครู
เอาไปเสี่ยวแล้วอยู่หลังไง
ได้หลังน้อยให้หลังใหญ่จ้า
หลังไง
เหรอ เด้อ หลังใหญ่
มาเข้าห้องเข้าห้อง
โอ้โห
ยากคนกันที เปิดบ่เขา
เป็นยังไงมาดูบ้านก่อนค่ะ
ดูบ้านค่ะ
มาดูที่พักก่อน เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง
เปิดแอร์เอามันเปิดแล้วตัวนี้
อันนี้นอน 4คนนะคะ โอ้เตียงคู่
เข้าห้องน้ำใช่แล้วอันนึงดิ
เตียงคู่ 2
ไหนแอร์อยู่ตรงไหน
เปิดไฟด้วยจ้ะ
เอามันต้องเสียบไหมนี่
เอา ใส่ละนั่นเฮากุญแจเฮาใส่ซอง
เสียบที่ประตู
นี่ไงเปิดได้เลยจ้ะ
แอร์มันขึ้นพัดลมกับมีหนึ่งช่อง งอนไปสิ
ขึ้นไหม ร้อนมากเลยนะ
เสียบพัดลมนั่งเอามันคือบ่ขึ้นเอาเปิดเบิ่งแอร์คือบ่ขึ้น
นี่เตียงคู่ 2 เตียง จ้ะ มันมีลายลังมาสิ
เอาถามแม่บ้านให้นะแม่บ้านมาดูให้หน่อย แอร์ยังไงคะแอร์ แม่บ้าน
ต้องได้กุญแจมาก่อนจ้า
นั่นกุญแจห้อยอยู่ประตูน่ะ
บอกว่าเพิ่นมาอัน
แล้วป้ามาลงห้องแอร์
เปิดแอร์ยังไงวะสันเปิดบ่ อ่ะ
โอเคค่ะ
นั่นไง มีเสียงละ
มีเสียงมันสิพอ
แต่ไม่มีไฟเอานั่นไงมาแล้วขอบคุณมาก
แม่มันซองเลยเนาะอย่างอะไร
แม่บ้านเพิ่นคือเว้าสำเนียงแบบ จังหวัดใดค่ะ
ยังเลยบอก จังหวัดเลยค่ะ
อัน ก็ อยู่ผูกผ้ามานแต่ว่าเบาแบบนี้เลยกับเบาแบบนี้คือกันจ้ะ
เราใกล้ๆกัน
อ๋อเป็นสำเนียง
จ้าเบาคือกันจ้า
คือกันกับผู้ผามากับภูผา โอ
อืม้
มีอ่างล้าง คือบ้านแฟนกับบ้านสาวคนนึงเบาน้อง
คือ ข้ามห้วย ไปข้ามห้วยไปนี่ก็เบาคือกันนี่แหละจ้ะ
อ๋อจ้ะจ้ะ
เราก็เบาเจ็บเป็นสำเนียง
เป็นยังไงจ๊ะห้องน้ำเป็นยังไงเดี๋ยวดูห้องน้ำก่อนค่ะ
โอเคค่ะ โอเคทุกอย่างค่ะโอเคค่ะ
สะอาดสะอ้านเนาะกว้างขวาง
สะอาดสะอาดค่ะ
จ้ะ อันนี้เป็น ล้างหน้าล้างหยังก็ได้เด้อพี่น้องมองนี่ กินกาแฟมีกาต้มน้ำร้อน
ออกไปหาถ่ายรูปบ่
มีแก้วน้ำอันนี้สี่
ตอนรู้สิคำ
แก้วน้ำกับสี่เพราะว่าพักได้สี่คนพี่น้อง
เห็นภูเขา ไป
มีอ่างล้างมือล้างหน้าก็ได้นะคะ อันนี้ล้างถ้วยล้างชามก็ได้ค่ะแล้วก็มีตู้เย็นเล็กๆนี่ไง
ตู้เย็นหน่อย
เออมีตู้เย็นน้อย แต่มีน้ำ สี่เช่นเดียวกัน
เจ้าอยู่บ้านมาลีนำกันหมดบ่เนี่ย
แล้วก็
บ่จ้านี่นะ
มี
บ้านนา
กระดาษทิชชู่
มานาเพียงเขาไปในอีก
ประมาณนี้พี่น้องมื้อแลงเฮาก็สินอนอยู่นี่
ทางน้องฟ้าละโพงไปพุ่นบ่ น้องแพงละไกลสุดให้หมูข่อยก็อยู่บ้านดงบังบ้านอัน
จ้ะ นี่เด้อพี่น้อง
ขึ้นไปหาหมูข่อยก็เที่ยวเส้นนั่น
ทริปภูผาม่านเฮา
ไปหาบ้านนั่น
ทางนี้เป็นไดซอง
นะ
เป็นไดซองกันนะให้ข้อยเบิ่งกัน
มันก็เห็นภูเขาดู
บ้านดงบังเขาหาบ้านนั่น
อ๋อมันไม่ใช่ประตูมันเป็นกระจก
อ๋อทางนี้เห็นวิว
น้องโน่บ้านน้องโน่ลอยน้องโน่มันใหญ่เขาบรรดาสีดา
ภูเขางามขนาดเลยพี่น้อง เดี๋ยวเฮา
บ้านให้หมูข่อยอยู่สองบ้าน
เปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บหนึ่งก็สิไปเบิ่ง
ตอนนี้น้องเคยผมบอกถ้าลูก
ย่างชม
เอาจะ
มา
จักหน่อย
พาไปถ่ายรูปสักก่อนจังมาอาบน้ำเปลี่ยนผ้า
อยู่ไทยบ้านน้องโน่
มัน6 โมงผมจ้ะ
มามองคริสต์มาสก็นั่นก็มองดอกไม้นั่น
ไป
มาลงไปมองดอกไม้เขาเดี๋ยวปะ
ไป
คือหมุนบ่ออก
เฮาคือบ่ไปทางพุ่นซอง
เอาวิวเนี่ยมันจะมาหมุนให้ข่อยเนี่ยหมุนไป
ทางภูเขา
มาลงทางนี้มาลงทางนี้บุตร โอ้มีสะพานที่ดีมั้ยสะพาน
ไปสิพาย่างชม
พูดคนได้วิวได้นะเอาลงทางไหนแม่วิว
บริเวณพี่น้อง
มาพี่บอก โอ้ผู้คนโมฝากคนแปลวิวแปลวิวแล้วมาพี่จะมีหมองเขาสะพานบ่
มีบ่มีแล้วเนาะ เดี๋ยวสิย่างลงไปชม ผาม่านก่อนพี่น้อง อันนี้เป็นบ้านพัก ทานตะวันสวยๆจ้ะ ภูผาม่าน
เหนือภูผาม่านบ้านผาสุกดีมั้ย เปลี่ยนกระทายมาเลยเร็ว
ภูผาม่านบ้านผาสุก เอาไปมึงจะไปยืนกัน
เจ้าภาพนิ่งน้ำเด้อ
จ้า
บุตร ผู้ออมไปเบิด
เอายืนเลี่ยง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 กันไปจ้ะ
ภูผาม่านนี่
หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเค
ทางนี้เห็นหรือเปล่า
ไปเลยจ้าเอาทางนี้บ่ เอายืนเลี่ยงทั้งพี่ไล่ไปยืนฟังน้ำ นั่งซองไป
ทางนี้บ่
จ้ะ โผล่หน้ามานะบุษบา หนึ่งสอง หนึ่งสอง จ้ะ
บ่เป็นแต่อันนี้ง่ายลงบ่ เพลงดักอะไรเด้
ไปจ่ายย่างไปพุ่นทั้งพุ่นไล่
แต่ว่าข้ามไปพูดกับไม่ห้องเขาดิเนาะ
แถวนี้ก็สิมีแต่บ้านพักละพี่น้อง เป็นบ้านพักเป็นรีสอร์ท
เอาไปไม่สิชาน
เขาเจ้าก็เฮ็ดนาอยู่เด้ล่ะพี่น้องพุ่น โอ้ยสะอ่อนตั้งแต่อัน ฮะ อ๋อ
ฮักษามาก ฮักษามาก
ได้ตั้งทาง ปรับสไตล์เลย ป้าบักข้าวว่าได้ซอยยากเป็น
มะพร้าวนี่สามารถยื้อ เดมือไปแล้วก็ เด็ดได้เลยจ้ะ โอ้ยลมเย็นเย็น ยามเย็นนี่แดดก็บ่ฮ้อนพี่น้องบรรยากาศดีดี ที่นี่ภูผาม่านนะคะ
คือไก่เถอะ
อ้าว นี่มาพร้อมพี่น้อง
หอดหน้าบ้านพี่น้องเนี่ย เขาให้ขี่ม้าตัวนี้ มุดขี่ม้าแล้วมุด ว่ามันอยากกินมะพร้าวอยากมะพร้าว บ่มีไงเงี้ยข่อย มันสิเน่ามัน บ่มีผู้เฮ็ดมัน
อันนี้ก็สูงขึ้นมาประมาณ3 เมตรเนาะซองเนาะ3 เมตรครึ่งประมาณ สูงจากพื้นมาเมนบ่ซอง ประมาณนี้เนาะ
นั่นน่ะ
3 เมตรครึ่งพี่น้อง
นั่นน่ะ นั่นไปขึ้นทั้งหาถ่ายรูปนั่นนั่น
จะได้วิวสวยๆติ สิได้ฉากหลังเป็นภูผาม่าน
ภูผาม่าน สิไปยืนทั้งหันเลย เดี๋ยวไปโทรหาน้าพองกัน ไปป่าบักมี่คอยเราไป ไปทางไหน
มันไม่ใช่นะ โอ้นักรถนักท่องเที่ยวพี่น้อง
ตะกี้เขาไหวคน
กำลังสวยงามท้องฟ้า ท้องฟ้ายามเย็นจ้ะ